ปัสสาวะยาก แล้วเวลากลางคืนนะคะ กลางดึกนี่ทรมานมาก คือเรานอนกำลังสบายๆต้องต้องฝืนตัวเองลุกขึ้นมานะคะ มาเข้าห้องน้ำกลางดึก เหมือนว่าเราปัสสาวะมันไม่สุด สวัสดีค่ะ น้องนุชดวงชีวันนะคะ ก็ อยากจะ พูดถึงวัยทองของผู้หญิงนะคะ อย่างน้องนุชดวงชีวัน ตอนนี้ก็เราเป็นผู้สูงวัยแล้วเนาะ อายุก็มากขึ้นแล้วก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิงนะคะ จะมีปัญหาเรื่องปัสสาวะ อย่างน้องนุชเองเนี่ยจะยากมากเลยค่ะ ปัสสาวะจะเข้าห้องน้ำทีนึงนี่ต้องนั่งนานๆ ปัญหาของผู้หญิงมากมาย ซึ่งซึ่งน้องนุชเองก็เดินทางบ่อยมาก เวลาที่เดินทางจะเข้าห้องน้ำทีก็เรากลั้น เอ้ยเดี๋ยวถึงปั๊มหน้าก่อน เดี๋ยวถึงปั๊มหน้าก่อนก็จะกลั้นไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ ก็ก็ทำให้เกิดปัญหานี้เหมือนกันเหมือนว่าปัญหาของผู้หญิง ซึ่งซึ่งช่วงวัยทองนี้ก็จะมีปัญหามากๆ แล้วก็สำหรับผู้สูงวัยด้วยนะคะ ปัญหาของผู้หญิงก็จะเจอกับเรื่องซึ่งปัสสาวะยาก แล้วเวลากลางคืนนะคะ กลางดึกนี่ทรมานมาก คือเรานอนกำลังสบายๆต้องต้องฝืนตัวเองลุกขึ้นมานะคะ มาเข้าห้องน้ำกลางดึก เหมือนว่าเราปัสสาวะมันไม่สุด มันจะปวดอยู่เรื่อยบางที มันทรมานมาก คือเราจะนอนให้มันมีความสุข แต่ว่ามันต้องลุกมากลางดึกเพื่อมาเข้าห้องน้ำค่ะ น้องนุชเองก็มีปัญหาค่ะ ก็คือเป็นอาการนี้เลยที่พูดให้ฟังเนี่ยเป็นค่ะ เป็นมาได้ประมาณสักสองสามปีได้แล้ว แต่มันมันก็เป็นเป็นหายหายนะคะ พออาการมันเป็นมากขึ้นใช่ไหมคะเราก็ก็ทนไม่ไหวค่ะ หลังจากที่น้องนุชได้ทาน FalisiaX นะคะ อาการที่น้องนุชเป็นเหมือนว่ากลั้นฉี่กลั้นปัสสาวะที่เหมือนว่าเราปัสสาวะไม่สุดนะคะ กลับมาเกิดจะเป็นปกติทั้งหมดเลยค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราจะฉี่หรือปัสสาวะเนี่ยเหมือนว่าเราเปิดก๊อกน้ำนะคะ เหมือนว่าสะดวกมากค่ะ แล้วก็เหมือนว่าปิดเปิดสะดวกตามที่เรากำหนดได้นะคะ น้องนุชแนะนำ FalisiaX